สนุกไม่แผ่วเลยค่ะกับเรื่องราวชีวิตของแต่ละตัวละครในมัดหัวใจยัยซุปตาร์ เมื่อพระนางกัตกับคุณวาเข้าหอกันไปแล้ว แต่ตัวรัชานนท์หนุ่มป๊อปถากูลก็ยังไม่ลดละความร้ายกาจลงแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ ส่วนทางกับปลายฟ้าสาวเมนิสาชน จากที่ดูแรงเป็นไซโคตอนเริ่มเรื่อง ล่าสุดเหลือแค่หย่อมความกดอากาศมวลเบา เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่น่าสงสาร รอเสียงเชียร์จากแฟนๆ ไม่มีอีกแล้วความ fierce มีแต่งานน้ำตาจัดเต็มทุกฉากต่อจากนี้ เป็นละครที่สาวเมร้องไห้หนักสุดที่เคยเล่นมา เตรียมรอชมบทสรุปคู่ป๊อปเมกันไว้ได้เลยค่ะ จะขิดหรือจะไปต่อในมัดหัวใจยัยซุปตาร์ค่ะ
ความดุความเดือด ความมัน ความเครียด
ได้เห็นแบบมุมมองความรักของของเราอะที่มีต่อเขา คือในเรื่องคือเมท้อง มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนคือ มันจะมีแบบว่าสิ่งไหนหรือระหว่างทางจะเป็นยังไงกับการที่แบบคนคนหนึ่งอะจะอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น อยากจะเอาชนะใจแบบ
ครับ
สามีของตัวเอง อยากจะเอาชนะใจแม่ผัว
อย่างที่เมย์เมย์เคยพูดนะเมย์บอกว่าตัวละครผมตัวละครเขาทุกทุกตัวมีให้ข้อคิดดูตั้งแต่ต้นจนจบครับ แล้วคุณคุณจะได้รู้มันจะสอนคุณเองครับผม